อันนี้นักศึกษาอาจารย์
ครับครับ
ครับผม ก็อธิบายไปพลางๆแล้วกันนะครับ คือระหว่างคือเพิ่งเติม liquid nitrogen ก็ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนจะโหลด sample คือ liquid nitrogen เนี่ยข้างในนี้เขาเรียกว่าคอลัมน์มันจะเป็น vacuum เป็นสุญญากาศ คราวนี้ถ้าเราไม่มี cold trap เวลาเราใส่ sample เข้าไปปุ๊บมันอาจจะเกิด พวก
สกปรก
ความสกปรกไปจับที่ sample ได้ เขาก็เลยใส่ cold trap ข้างในนี้ก็จะเป็นสายทองแดงนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปในคอลัมน์คราวนี้มันก็จะเป็นขั้วเย็นๆอยู่ในคอลัมน์คราวนี้ถ้ามีสิ่งสกปรกมันก็จะมาจับอยู่ที่เย็นๆ ก็ดูดสิ่งสกปรกมาจับ ไม่ก็ไม่จับที่ sample ครับ แล้วก็เดี๋ยว sample จะโหลดตรงนี้
ที่สิ่งสกปรกมาจาก sample ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ไอ้พวกสิ่งสกปรกนี่มาจาก sample
คือ vacuum
หรือบอกว่าคอลัมน์ไม่สะอาด
มันก็มีส่วนครับอาจารย์หรือว่าในระหว่างที่เราโหลด
เหรอ
sample เนี่ยมีกันมัน break vacuum นิดนึงอาจจะมี
มันคงมันน่าจะกระเด็นมา จาก ตัวอย่างนะ
ก็เป็นไปได้ ครับ เดี๋ยวผมจะโหลด sample